เลย ราคานี้กับคุณภาพงานแบบว่าปังนะคะ
จึง รหัสอะไรคะไอพิง
อันนี้จะเป็น 062CH ค่ะ
โอเคค่ะ
มา 062CH เดี๋ยวมารอดูงานกันนะคะ ลูกค้าขาวันนี้เอาออกมาเยอะ เดี๋ยวหนูแบบว่าแทรกสลับไปให้ 075M เปิดไหมคะ
เดี๋ยวเปิดให้ค่ะมีแอบมาเอามาแล้ว
จ้ารอเลยรอเลย มีเบิกไปแล้ว อ่ะ มาแชมแชมแชมมาดูงานกันลูกค้าขา ขออนุญาต เกาหลี
ครับผม
งานสเวตเตอร์มาแล้วลูกค้า ใครที่แบบว่าเล่นงานสเวตเตอร์อยู่นะตัวนี้ มาดูได้ ตกประมาณตัวเท่าไหร่ตัวเมื่อกี้
เดี๋ยวคำนวณให้ค่ะพี่
เดี๋ยวให้แอดพลอยหารให้นะ สักครู่นะจ๊ะพี่จ๋า
6,900 เนาะหารหนูหารให้ประมาณ
มอสดึงขึ้นข้างในพี่อีกหน่อยได้ไหม มันเหมือนมันไกลกล้อง
250 ตัวนะพี่27บาทจ้ะ27บาท28บาทประมาณนี้ แต่สวยนะพี่เกรดลูกค้าขึ้นห้าง80
เดี๋ยวขออนุญาต
100ทั้งนั้นเลยตัวเมื่อกี้
ใช่ งานแบบว่าโอ้โหยิงป้ายได้
แบรนด์เยอะแบรนด์เยอะเอวใหญ่ด้วย
เอวใหญ่ไซส์ดีทรงสวยเลยคุ้มๆอ่ะ
ถูกต้อง
มา ไว้ตัวแรกเป็นงานแบรนด์เลยลูกค้า
ยังไง
ตัวนี้งานสเวตเตอร์คอกลมของป้าย YC เกาหลีแม่ ตัวแรกมาถึงก็เป็นของสปาวค่ะ
เออ เลิศเลิศจ้า
นี่สปาวเป็นงานแบรนด์แบบว่าทำราคาของเกาหลีนะ ราคาแบบโหราคาดีลูกค้า แล้วก็ตัวที่สองตามด้วย Guess ค่ะ
เออ
เกาหลีสเวตเตอร์ลูกค้า ต้องบอกว่าเหมือนเดิมงานของเกาหลีเขาจะไม่ได้สีเข้มจัดจ้านเขาจะมาโทนแบบตูนตูน clean clean minimal อะไรอย่างนี้นะลูกค้าขาแต่คือว่าแม่เอาไปลุ้นแบบว่าพวกงานป้ายงานแบบแบรนด์ที่แบบว่าทำราคาได้เลยนะ
ใช่
แล้วก็ไซส์ค่อนข้างดีนะคะสำหรับงานเกาหลี ใครที่แบบว่าสายเล่นงานเกาหลีมาดูได้ตัวนี้ นี่โอ้โห ตัวนี้ XXL ของ Uniqlo พี่นัทค่ะ
อุ๊ย สนุปปี้
ไซส์ดีมาก แบบนี้คือขายทำราคาได้เลยนะแม่ ขายทำราคาได้เลย แล้วก็ตัวนี้ตามต่อด้วยดิสนีย์ค่ะ
เลิศจ้า
ออกเพียบนะสเวตเตอร์หนูบอกเลยว่าแม่ไม่ต้องไปดูอะไรมาก ตัวเนี้ยส่วนใหญ่นะ คือลุ้นพวกแบบสกรีนแล้วก็งานป้ายงานแบรนด์ได้
อืม
นะคะ ใครที่สายแบบเอาไปลุ้นแบรนด์อ่ะ หนูจะแนะนำประจำเลยว่าแม่เล่นพวกแบบว่างานเกาหลีได้เลย เพราะว่าเกาหลีถือว่าเป็นงานค่อนข้างสภาพดี แต่ถามว่าเรื่องขุยอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีติดไปบ้างลูกค้า ใครไม่ซีเรียสคือเรามีเครื่องแนะนำตลอดเครื่องตัดขุยเลยพี่ทำราคาได้แน่นอนนะ
ครับ
ตัวนี้โอ้โหจำนวนหนูตีให้นะอยู่ประมาณ 200 ได้
200 250 บวกลบ
ใช่ประมาณ 200ถึง250 บวกลบได้นะคะ ลูกค้าขาไซส์ดี แนะนำเลยจริง ลูกค้าส่วนใหญ่ก็เนี่ยมาอีกแล้วจอร์ดาโน
จิออร์ดาโนค่ะ
แบรนด์คือแบบว่าออกเรื่อยๆ ต้องบอกว่า สเวตเตอร์อ่ะมันมีลูกค้าหลายกลุ่มที่เล่นนะคะเนี่ยอย่างอันนี้มาอีกแล้ว Reebok
แบรนด์ได
บางคน้ถ้าเกิดว่าแนวแบบว่าลูกค้าผู้หญิงก็จะชอบแบบแนวแบบสีสันการ์ตูนน่ารักเยอะๆอย่างเงี้ยเขาจะไปเล่นพวกงานจีนเนาะแต่ว่าวัยรุ่นผู้ชายวินเทจวินเทจเท่ๆหลายๆคนเขาจะชอบเล่นพวกแบบเกาหลีกันมากนะเพราะว่าโอ้โหมาอีกแล้วพีนัทค่ะเพราะว่าเขาชอบเอาไปลุ้นแบรนด์แม่เอาไปลุ้นไซส์ลุ้นแบรนด์ได้นะแล้วแบบว่าแบรนด์ออกแบบดีๆทั้งนั้นเลยอะ
พี่บอก อุ๊ยแบรนด์ดี สภาพดีนะ
สวยๆเลยใช่ค่ะลูกค้าตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะจ๊ะพลอย โอ้โหราคา
5,500 บาทจ้า
5,500 นะคะเป็นงานลูกใหญ่เหมือนเดิม80กิโล
ใช่แล้ว
นะคะ 5,500 บาทลูกรีวิววันนี้หนูให้ส่งฟรีไปเหมือนเดิม
ครับผม
ใครอยากได้นะแม่เตรียมเลยนะเตรียมเลยเดี๋ยวให้แอดพลอยแจ้งรหัส CF เลยก็ได้จ้ะ
ลูกรีวิวนะคะแถมโปรโมชั่นส่งฟรีให้รหัส
เนี่ย
CFA 62นะแม่
มาเลย A62
ส่วน ลูกใหม่ Y25 จ้า
มาเลยมาเลยค่ะรหัส CF นะอันนี้ของ H&M ค่ะ
อันนี้อยากได้เลท10ลูก20ลูกทักมาเลยแม่
ใช่มาเลยคุ้ม
ตุนรอไว้ให้แล้ว
หุยแต่ว่าตัวเนี้ยหนูบอกก่อนนะหน้าหนาวไม่มีนะหน้าหนาวหมด <laughs> หน้าหนาวน้องแบบว่าโอ้โหยอดฮิตมากๆเลยใครที่แบบว่าอยากตุนอยากอะไรเอาไปได้นะคะเอาไปได้เลยนะคะลูกค้าขา
ขาดนะ พี่อับดุลถามว่า322เปิดไหม322 322พี่อับดุลเหมาไปแล้วนะ อยากให้เปิดให้ดูไหม
<laughs> อยากให้เปิดไหม
อยากให้เปิดให้ดูไหมพี่อับดุลแต่สวยมากเลยอะเห็นข้างกระสอบอยู่ลูกหนึ่ง
อ่ะอามานี่
ขนแบบเฟอร์อลังการมากอุ๊ยอามานี่
ใช่ วิแรงมากมาอีกแล้วของ The North Face ค่ะเนี่ยแม่เอาจริงเกาหลีอ่ะชอบที่สุดเลยคือลุ้นแบรนด์อ่ะสนุกเอาจริงตามด้วย Dickies มาต่อเลยเห็นไหม
แล้วเนี่ยแบรนด์มันเป็นแบรนด์แบบแบรนด์แพงๆเลย
ใช่ คือเขาจะ
แบรนด์ street แบรนด์ผู้ชายเล่นแม่
ปกติบางทีถ้ามันออกค่าของพวกแบบ
อุ้ยตัวเขาพี่ก็สวย
ป้ายอื่นๆมันอาจจะพวก Uniqlo อะไรพวกนี้ทั่ว่ไปแต่ว่า
ใช อุ้ยเนี่ยสวยไนกี้
เนี่ยไนกี้ออก Dickies ออก The North Face ออกอย่างเงี้ยแล้วก็งานแบบว่าแฟชั่นโคตรสวยเลยแล้วไซส์ดี่ด้วยแม่หนูแนะนำเลยนะเปิดใครอยากดูตื่นเต้นมากๆจัดไปเลย
ใช
นะคะ เดี๋ยวให้แอดพลอยเบิก
322ได้
นี่อันนี้ของพูม่ามาต่อค่ะ
เลิศครับ
สวย นะคะงานสวยๆเลยใครจะรับนะรูปรีวิวรหัสขึ้นให้ที่หน้าจอแล้วฝากพี่ฝากกดดูเพิ่มเติมให้พี่หน่อย
ลูกรีวิว A62 ลูก่ใหม่
โอเค ใช
Y25 แม่
มาเลยมาเลยนะคะอุ๊ยงานสีพื้นนะลูกค้าหนูจะแนะนำลูกค้าตลอดเลยนะอันนี้ GU งานสีพื้นลูกค้าชอบเอาไปแบบใส่ตัวรีดติดตัวรีดสวยๆใช
ใช่ คือจริงๆมันเป็นแบรนด์อะลูกค้าก็อ่ยากจับแล้วนะแล้วถ้าเกิดมีลายการ์ตูนน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยแต่งเพิ่มได้ลูกค้
ใช่ ใช่ อย่างเมื่อกี้เป็นสีพื้นแต่ว่าเป็นงานแบรนด์นะคะ แค่ว่าลูกค้าไปหาลายการ์ตูนน่ารักน่ารักใส่เพิ่มได้เลยนะคะ
ใช่เลยโอ้ยสวย
ตัวนี้หนูแนะนำเลย ใครที่สายเล่นงานสเวตเตอร์มาลองได้ อยากได้แบรนด์อยากได้อะไรพวกนี้ไปลุ้นทำราคานะแม่ เนี่ย อันนี้ของโพเอมค่ะ
โพเอมค่ะ
สวยด้วย
งาน 3D
ใช่ งานแบบสวยๆเลยลูกค้า เดี๋ยวรอเลยนะ รายการอื่นๆ เดี๋ยวมีมาเปิดให้อีก ลูกนี้ราคา 5,500 นะ 5,500 80 กิโลลูกค้าขา งานปักงานสกรีน งานไซส์คือแบบดีอะ Guess มาอีกแล้ว
เลิศ
Guess มาแบบ 2 ตัว 3 ตัว แบรนด์ออกฉ่ำแล้วก็ด้านหลังมาต่อ เอาจริงหนูแทบไม่ต้องพูดอะไรหนูรอพูดแบรนด์ อันนี้ของฟิล่าค่ะ รอพูดแบรนด์ได้เลย เพราะว่าหยิบไปอ่ะแม่เจอแบรนด์เยอะมาก เจอแบรนด์เยอะมากคือใครชอบลุ้นเอาไปลุ้นเลยมันตัวเนี้ยแนะนำนะคะ 10 กระสอบมีเรทส่งให้ด้วย เมื่อไหร่จะได้ชมหมวก YC คะ F ไม่ทัน
<laughs> แม่อย่าว่าแต่แม่อยากดูเลยหนูก็อยากดู
หนูก็อยาก <laughs> ใช่
จริง
อันนี้ของวูซี่ค่ะ
คือถ้าอยากแบ่งมาเปิดมากเลยแต่แบบรอล็อตหน้าได้ไหมสัญญากันไว้ก่อนเดี๋ยวตู้หน้าเปิดให้
ไม่ทัน ล็อกไว้
ล็อกขอล็อกนะตู้หน้าหนูขอล็อกเอาไว้มาเปิดหน้าไลฟ์ลูกหนึ่ง
โอเค พี่อับดุลเปลี่ยนใจแอดพลอย <laughs> ลุ้นเองดีกว่า
ลุ้นเองดีกว่า
โอเคลุ้นเองสนุกกว่าใช่ไหม
<laughs> เออ
ได้เลยพี่ค่ะ โอเค เปลี่ยนใจแล้วคนอื่นก็อดดูไปด้วยนะจ๊ะ
<laughs>
<laughs> ลูกค้าคนอื่นนะ
พี่อับดุลเหมาไปแล้ว
โอเค นี่งานแบบแต่งแฟชั่นก็มีลูกค้างานแต่งคอน่ารักน่ารักแบบนี้นะ ลูกรีวิวหนูยังว่างนะ ใครอยากได้นะ 5,500 เอง
เออ
เนี่ยแบมบี้ป้ายดิสนีย์ด้วยลูกค้า
อุ้ยน่ารัก
เนี่ยหนูบอกเลยนะว่าที่หนูชอบอีกอย่างคือของเกาหลีอ่ะ นอกจากแม่ได้ลุ้นพวกงานป้ายงานแบรนด์ใช่ไหม
สวย
ไซส์มันดีนะคะ ใครที่อยากได้งานไซส์ใหญ่ๆอ่ะแม่มาลุ้นป้ายนี้ได้ ถามว่าไซส์เล็กมีติดไหมมันมี แต่ว่ามีไซส์ใหญ่ให้ลุ้นเยอะ
ถ้าเทียบระหว่างคอกลมที่เป็นสายสำหรับคนชอบลุ้นแบรนด์นะแม่
ผ้าสวย ใช่ค่ะ
คนชอบลุ้นแบรนด์นะหนูแนะนำเล่นของเกาหลี
ใช
แบรนด์จะออกเด็ดกว่าญี่ปุ่นเนาะ
่ ใช่
แบรนด์จะออกเด็ดกว่าญี่ปุ่นแต่ญี่ปุ่นนะราคาเขาก็จะถูกกว่าสไตล์เกาหลีเป็นปกติอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ Uniqlo
นะส่วนใครชอบ feel แบบเนื้อผ้าจีนหรือสีสันแฟชั่นกว่านี้นะแม่ก็ขยับเล่นหรือว่าพ่วงเป็นตัวจีนได้นะ
ใช่แล้วแต่ความชอบเลยนะลูกค้า
อุ้ยน่ารัก
เพราะของหนูก็คือแบบมีหลายป้ายเนาะ
เอ
เปิดอะไรไปแล้วบ้างคะ
อ
เพิ่งมาก่อนหน้านี้หนูเปิดคูลอตไปแล้วก็อันนี้ลูกที่2เอ่งค่ะพี่ขา
เพิ่ง คูลอตใช
จะเป็นงานสเวตเตอร์คอกลมนะ 5,500 อันนี้ของซาร่า
ใช่จ้า
งานแบบลายทางสวยๆ ซาร่า
ถูก
นะคะ อะไรนะอ๋อ
โซนงานญี่ปุ่นกับเกาหลีอ่ะสีจะใกล้ๆกันนะก็คือสีแบบสีโทนตุ่นโทน
ใช่
earth tone โทนดำผู้ชายได้แม่
โทนสีใกล้เคียงกันแต่ว่าแบรนด์เวอร์มานี่เลย มาเกาหลีเลยนะ
เออ
หนูแนะนำเลย อันนี้ป้ายอะไรแอมโดราเอมอน <laughs> แอมโดราเอมอน
อุ๊ย น่าจะเป็นของลิขสิทธิ์โดราเอมอนหรือเปล่า
เออ
เออ
ป้ายมาเลยนะคะ ลูกค้าขาสีพื้นก็มีติดนะ
แม่
แต่ว่าถ้าลูกเนี้ยค่อนข้างติดน้อย สกรีนเยอะอยู่นะคะ
เออใช่รู้สึกเหมือนกันว่าสกรีนออกเยอะ
ลูกค้า ใช่ ลูกนี้สกรีนออกเยอะ
สวย
แต่ว่าโดยรวมแต่ละลูกลูกค้าต้องไปลุ้นอีกทีนะ
เชียสวย
บางลูกก็อาจจะมากน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะปนกันไปแต่แบรนด์นะแม่ไม่ต้องกลัว
แต่ว่าถ้าเกิดได้สีพื้นเยอะอะจริงๆอะอาจจะไปหลุดเป็นพวก GU Uniqlo นะเพราะว่าสองแบรนด์เนี้ยทำสีพื้นแม่ทำแบบแนวมินิมอล
ใช่ใช่ ใช่แม่บางคนชอบสีพื้นเพราะว่าอยากเลือกลายเอง
เออ
<laughs> อยากเอาไปรีดเองตามใจแม่ค้านะอ่ะตัวนี้ของสปาวค่ะสปาวมาอีกแล้วเนี่ย
ครับผม
สวยๆเลยนะคะ แล้วก็ อุ๊ยอันนี้ สีชมพูหวานๆของจี๊บค่ะ
จ้า
เนี่ยแล้วไซส์เขาค่อนข้างโอเคนะ เอาจริง ไซส์ค่อนข้างโอเคเลยลูกค้าค่ะ งานสกรีน เห็นปะน้องแมวน่ารักมาก สีขาวนะคะ
โอเคแอดพิงค์เดี๋ยวเราไปต่อกันดีกว่าชุดทำงานยังเลยพี่ปานิชาเดี๋ยวไล่ให้เดี๋ยวไล่ให้
ได้จ้ะ 060 เดี๋ยวรอเลยจ้ะพี่ เดี๋ยวหนูขออนุญาตวนงานในราวให้ดูนะ
ใช่ค่ะ
ใครจะรับตามมาย้อนหลังได้ลูกรีวิวนะ ยังว่างอยู่จะส่งให้ฟรีนะคะ เนี่ยแบรนด์ฉ่ำๆ อันนี้คือแบบให้ดูตัวอย่างเวลาใส่ไม้ งานแบบสวยๆเลยลูกค้า
ใช
คือแบบว่าอันนี้ขนาดยังไม่ได้แบบเลือกโทนสีอะไรมากมายนะ
่
เน้นแบบว่าให้ดูทรง ให้แม่ดูทรงดูแบรนด์นะ
เนี่ย
ออกแบบฉ่ำๆ
feel เกาหลีอะจะได้ในเรื่องของพวกตัวอักษร
ใช่
งานอักษรงานโอสคูแม่แล้วก็มีแบรนด์
นี่
street เนี่ย Reebok แบรนด์ผู้ชายนั่นเลยนะ Reebok Dickies อย่างนี้
ทำราคาแน่นอนนะ อ่ะ โอเค
ถูก
เดี๋ยวขออนุญาตไปงานต่อไปเพราะว่าวันนี้ส่วนใหญ่ลูกใหญ่เยอะด้วย แล้วก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะในการเร่งรีบ
แวะแซม